เฮียโจ้ไฮโลสายเดาเขย่าวิหาไปตามรักสูตรโคเซียนพี่น้อง เปิดแรกแค่ว่าที่ไว้สูงละเบิ้งแล้วเนี่ย16,000 19,000ทุน19,000วันนี้ก็ได้เอาไปสูงละกันนะ อยู่ในค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับไอซีสปีนนะครับผมมาชันมากไม้ช่วงนี้นะครับผม แตกเท่าใดก็ถอนในเบิดการันตีจากเฮียโจ้ไฮโลไทยเลยละกันเอา มึงไปทั้งซองทั้งซอง662เต็มควางกระดองแตวกันประรอดเดียวขาครับพ่อให้สังกระมังดอกกระมังดอกเอา25,000นะ โอ้ยสูงเบิ้ล3ตัวกับสูงไปอีก2ตัวกันเอา หน้าสูงมันออกมาแล้ว2ตัวนะ เพราะฉะนั้น ไม่มีโอกาสที่เป็นสูงมันก็มีอยู่ดอก มีอยู่ดอกน้องหลาครับปรอด หอยสังกระมังดอด มึงสูงมากงามๆหาน้ำวันนี้6 5เอียวพี่น้องโอ้ย6 5เอียว6เอียว5เอียว 44,000 2 เปิดเลยที่มันเนี่ย <laughs> เสียเหมือนเสียเอาไม่ต่อไปนะบัดนี้ก็มาเมืองทักนำกันแล้วเนาะ กระเมืองแห้งนะว่ากันเลย เอาไปพี่น้องเลย เอาเฮียเคยว่าสีมาตักต่ำมาเสียเฮียไหมนะ เฮียว่าสีมาตักต่ำแท้ละเนี่ยนอนนั้นเมืองเดียวเนี้ย ถามเหี่ยวสามต่ำเตียงต่ำกันไปรอดโอ้ยของเทียตัวนี้ <laughs> เอานะเอา นะต่อไปก็เป็นตั้งสูงนะ ก็เด่นไปตามกราฟนั่นละน้องที่ไปทั้งอื่นทั้งไหนมันสิมาได้ละน้องเอ้ย <laughs> ไปทั้งสูงเดียวกันพี่น้อง เบิ่งทั้งสูงหรอกกัน ไม่นี่ 6 5พี่น้องว้าย6 5เต็มครับ เต็มครับเลย90,000เสีย ต่อไปสูงคือเก่า สูงคือเก่า สูงคือเก่าเดากันไปรอด สูงคือเก่าเดากันไปรอด ไอ้สังกระมังดอดกระมังดาว เพื่อนมาดอกนี่ให้ไอ้เบื้องแน่น้องมาดิตัวไหนมันคือบ่ได้บ่ดีดอก โอ้โหแม่งไงเปิดสูงจ่อย
4
น่าว่าพิษใส่กูเอาตะกี้ว่าเปิดสูงเปิดต่ำสิเนาะเอาไม่ได้จวดใส่สูงหรอก ไม่นี่จวดใส่ไปทั้งสูงรอดีราคำพ่อไอ้สังกระมังโดดกระมังเดาก็ยังว่า ก็ยังว่าก็ยังเว้าก็ยังเดาจึกจึก ป่าจึกกะจึก ปลาจึกกึกจึก ดื้อดึกดึกปลาจึกปลาเจ้า หกน้ำ63ให้เป็นเหรียญไป63เอาเปิด 80,000 งามหยดย้อย ต่อไป ลงต่ำ <laughs> เห็นว่าจากหนาเห็นว่าหนาตัดมาจากแบบหนาสูงมันใหญ่ๆเห็นมันมาตัดเลี่ยงหนาเดียว จากนั้นก็มาเปลี่ยนหนาตัดหนึ่งเห็นว่าหนาเตามันบริอ่านบริยาก ทำความเข้าใจ เฮ้ยทำความเข้าใจมันก่อนเฮ้ย เอา43ไม่เยี่ยมเรียน
4
83,000โอ้ย ขามจักไม่ก่อนเบิ่งก่อนนั้นน่ะตำสิตัดบ่
3 4 5
ยังอยู่ในรูปแบบแบบนี้ก็ต้องจวดไปทั้งเติม เพราะว่าหน้าเตานี่เบิ่งแล้วเห็นบ่ ยังอยู่ในรูปแบบของหนึ่งตัดหนึ่งอยู่ นี่ การอ่านการเดาการเรียน เล่นได้ตั้งเป้าหมายให้ดีได้แล้วให้เศร้า คันบ่เศร้าก็เบิดสุไลเฮ้ย
2
พี่เป้าอ่ะหา2 คูณ 10มา
5
ได้แล้วก็บ่เศร้ากับเบิดสุไลอ่ะเฮ้ย <laughs> สูงไปไหมเนี่ยเอ้า เมืองแล้วหน้าเตาคือสิมาทั้งสูงเฮ้ย นี่เอา ใส่หยอกใส่เหงาใส่เดาจึกเจิกกันยังว่ากันยังว่ากันยังมองกันยังเดาจึกเจิก ขอสูงเน้นๆ เปิดมาเน้นๆน้องลาคำพระให้สังกระมังดอน โอ้ย63พี่น้องโอ้ย เอานะจบข่าวรอบโลก